เกียร์ธรรมดาหกสปีดใช้ยังไงนะครับ เข้ายังไง เดี๋ยวมาดูกัน อย่างแรกเลยนะครับ ก็เหยียบคลัตช์ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนเกียร์เนี่ยก็เหยียบคลัตช์ให้สุดนะครับ ถ้าเกียร์หนึ่ง ดันออกทางซ้ายก็ขึ้นข้างหน้านะครับ เกียร์หนึ่งนะ ตบสองนะครับ ก็ดึงออกมา เกียร์สามมาตรงกลางก่อนนะครับเอาขึ้นหน้า อันนี้เกียร์สามนะ เกียร์สี่อ่าผ่านเกียร์ว่างแล้ว นี่เกียร์สี่ เกียร์ห้าตบออกขวาขึ้นข้างบน ส่วนเกียร์หกตบออกขวางูข้างล่าง ถ้าเกียร์ถอยนะหกสปีดสมัยใหม่นะ ต้องดันออกซ้ายสุดปุ๊บ นี่จะมีหนึ่งล็อกแล้วก็ขึ้นไป อ่าแค่นี้ครับ นี่คือเกียร์ถอยเสร็จแล้วนะครับ อ่าง่ายๆครับ เกียร์หนึ่งก็ หนึ่งสอง สามสี่ห้าเกียร์ถอยตบออกซ้ายสุด อ่าแค่นี้ครับ เกียร์ถอยใช้งานง่ายๆนะครับ ส่วนถ้าเป็นเกียร์สมัยเก่านะครับหรือเกียร์เก่าเนี่ยเป็นห้าสปีดตัวเก่านะ เกียร์ถอยเนี่ยมันต้องตบออกขวาลงมาข้างล่างแบบนี้อ่าถึงจะเป็นเกียร์ถอยนะครับ แค่นี้ครับเกียร์ธรรมดา ต่อไปก็ทุกครั้งที่เข้าเกียร์ก็เหยียบคลัตช์นะฮะ เหยียบคลัตช์ไปหนึ่งอ่าปลดออกมาสอง อ่า